ตามมาด้วย BJ Jeans นะครับอันนี้ BJ Jeans ลดราคาพิเศษคุณลูกค้า นี่เกงยีนนะโอ้โหลดราคากันสุดๆเลยนี่นี่อ่าปึ๊บงาน อ่า BJ Jeans นะครับ BJ Jeans ลดราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันคุณลูกค้าแล้วก็เยอะแยะมากมายมันจะเป็นสียีนสีอ่าน้ำตาลโอ้โหคุณลูกค้าดูตามภาพแล้วกันนะ เหลือตัวละไม่กี่บาทได้ดูราคาตรงไหนเนี่ย อ่ากางเกงประมาณเท่าไหร่กางเกง สามร้อยสิบเก้าถึงสี่ร้อยห้าสิบเก้าใช่ไหมโอเคลดแปดสิบโอ้ยคุณลูกค้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เสื้อตัวละ ร้อยกว่าบาทว่านี่นะ <laughs> อ่ะ ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ BJ Jeans คุณลูกค้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาดูพาชมเลยนะครับนานนะฮะตรงนี้นะฮะกางเกงก็สามร้อยสิบเก้าบาทถึงสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทถูกๆคุณลูกค้าถูกๆต้องการไซส์ไหนเบอร์อะไรสอบถามกันได้คุณลูกค้านะครับที่ BJ Jeans อยู่โปรโมชั่นหนึ่งนะฮะโปรโมชั่นหนึ่งประตูสองตรงนี้นะครับที่ห้าง Taweekit Supercenter กับรายการลดกระหน่ำข้ามปีในช่วงนี้นะครับนี่ติดป้ายราคาไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าสามร้อยสิบเก้าบาทถึงสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับต้องการแบบไหนอะไรยังไงเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับนี่ BJ Jeans เอาผมไปช้าๆนิดหนึ่งคุณลูกค้าจะได้มองเห็นนะ ปึ๊บ โอเคนะครับไปทางโน้นได้นะครับอ่ะคุณลูกค้า ตรงนี้เลยนะครับอยู่แบรนด์ที่สองนะครับแบรนด์ที่สองกับ BJ Jeans นะครับ BJ Jeans นี่วันนี้จัดรายการกันด้วยนะครับคุณลูกค้าปึ๊บอ่ามาฝั่งนี้แล้วนะฮะก็เสื้อยืดนะคุณลูกค้านะเสื้อยืดเหลือสองร้อยกว่าบาท วายอานี่ราคาเต็มหกร้อยห้าสิบลดเหลือสองร้อยเก้าสิบบาทหกร้อยเก้าสิบห้าลดเหลือสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าลดเหลือสามร้อยสิบแปดบาทแล้วก็แปดร้อยเก้าสิบห้าลดเหลือสามร้อยห้าสิบแปดบาทโอ้ถูกจังเลยคุณลูกค้าเนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้นะฮะ BJ Jeans นะครับก็เรียนเชิญกันได้คุณลูกค้าเรียนเชิญกันได้ BJ Jeans นะครับอยู่ก้อนที่สองนะครับนี่อยู่ก้อนที่สองลดราคาพิเศษเลยนะครับนะกับจุดนี้บริเวณนี้นะครับนี่นะก้อนที่สองก้อนที่สอง BJ Jeans ลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ